วัสดีค่ะ ส้มตำ วันนี้ตำลาวๆเลยจริงๆ ปลาร้าแบบ <sighs> นุ่ม ไม่รู้จะกินอะไร วันนี้วันพระ อืม ได้อะไรกินจ้ะทางบ้าน กุ้ง อบ เกลือ ก็จะทำกุ้งถัง คือมันมีอยู่แล้วแหละกุ้งถัง แต่ไม่ได้ทำกินสักที มันยุ่ง แล้วของก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้ กุ้งขาด ได้พริกจินดามาถูกใจมาก ถ้าเป็นเป็นพริกจินดามันตำส้มตำแล้วมันจะหอมมันจะอร่อย เนาะ อากาศร้อนๆ ไปเที่ยวไหนกันออกจากบ้านกันไหมจ๊ะ อากาศนี้ไปเที่ยวน้ำตกเนาะ ถ้าไม่มีฝน ทะเลก็ร้อน ไปเที่ยวน้ำตกสดชื่น กินเก๊กฮวยเย็นๆที่น้ำตกเนาะ น้ำแข็งเยอะ นี่น่าจะเกิน น่าจะเกินห้าปี ที่ไปน้ำตกครั้งล่าสุดไปก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าน้ำแห้ง แต่ว่าไปทีก็ ช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจ ไปทีก็เสียเงินที ที่เซเชลส์ตอนนี้ก็ <coughs> แดด เอาเรื่องเหมือนกัน เมื่อวาน เอาน้ำ ใส่ตู้ฟิต ว่าจะแช่ให้มันเย็นนิดนึง ครึ่งชั่วโมง เป็นน้ำแข็ง เอาออกมาวาง ยี่สิบนาที ไม่ไม่ถึง ละลายเกือบหมด อือหือ ปกติกินไป เป็นชั่วโมงกว่าจะละลาย อืมเผ็ดอะ ชอบกินเผ็ด แต่บางทีมันก็ทนไม่ไหว แต่ชอบ ตอนเด็กๆเผ็ดเยอะกว่านี้ แดงเถือกยังกินได้อะ ตอนนี้กินไม่ได้งั้นอย่างนั้นไม่ไหว แสบท้อง สี่ห้าขวบจำได้เลย ที่บ้านไม่มีตังค์ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น คือกินอะไรก็ไม่ได้แยกของเด็กของผู้ใหญ่อะไรก็กินก็กินอย่างนั้นนะ อืมมีอะไรก็กินอย่างนั้น มันก็กินได้ธรรมชาติ เด็กสมัยนี้ก็ แยกหมด อยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกเราก็ แยกกัน ตัวเลือกมันเยอะไงเดี๋ยวนี้ อืม ไปตามสื่อตามอะไรเด็กต้องกินอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามีกำลังก็ทำได้ บางคนเขาไม่มีกำลังซื้อ เขาทำ มีอะไรกินอย่างนั้น ว่าไม่ได้เนาะ ที่เราพอจะมีกำลังซื้อ ไปบอกให้คนที่ไม่มีกำลังซื้อ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็จะเอาตังค์ที่ไหนอะ รายได้ก็ รู้กันอยู่ ภูมิต้านทานเนาะเด็กต่างจังหวัด นี่ก็ดีใจภูมิใจนะจ๊ะเป็นเด็กต่างจังหวัด ไม่เคยอายเลย ว่าเป็นเด็กบ้านนอก <coughs> ไม่เคยอายว่าอยู่เอออยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีความสุข มีความสุข ก็ได้บอกว่าเออเป็นคนต่างจังหวัด แล้วก็ไม่เคยน้อยใจว่าตัวเอง จน ตอนเด็ก ไม่ค่อยรู้สึกกับคนที่ เอ่อ มาบอกว่า จนมาบอกว่าอะไรเงี้ย ไม่ค่อยรู้สึกเจ็บปวดอะไรเงี้ย จนก็จนตัวเป็นไร <coughs> จนแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะ แต่สมัยเด็กมันก็นะ เพราะเราไม่รู้เรื่องไง เออเวลาเราอยากได้อะไรเราก็ขอแม่ ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ อืม แม่บอกเราถูกหวยเราถูกหวย จนป่านนี้ บางอย่างที่เขาซื้อให้ อืม เราก็ไม่ได้รู้สึกว่า แล้วไม่มีเงินแล้วทำไง สมัยนู้นน่ะนะสมัยตอนโอ้โห ห้าหกขวบ อยากได้อะ แต่ก็ไม่ได้มานั่งคิดว่า อืม แม่จะเอาตังค์จากไหนซื้ออะไรอย่างเงี้ย อืม แม่ไม่เคยโกหกว่าแม่ไม่ไม่มีตังค์ อืม ไม่มีคือก็คือไม่มี อืม ไม่มีก็ทำงาน หาเงินซื้อ ที่ทำงานตั้งแต่หกขวบเจ็ดขวบ อืม ช่วยแม่ ช่วยก็เหมือนไม่ช่วย ช่วยไปถูกด่าไปถูกตีไปอะไรก็ไม่รู้ ร้องไห้ไป ไม่อยากทำงาน เป็นคนชอบติดบ้านติดห้องมาตั้งแต่ จำความได้ <coughs> ที่ไม่อยากทำงานนี่ก็คืออยากอยู่บ้าน อืม อยู่อยู่เฉยๆแบบอยู่กับตัวเองอะ เล่นอยู่บ้าน อืม แม่ไม่เข้าใจอะ บังคับไปทำอยู่นั่น เพราะว่า ความจนมันน่ากลัว ถ้ามันไม่มี ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันลำบาก นี่เป็น โตมากับ แม่เลี้ยงเดี่ยว ตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยรู้ว่า ว่า มีพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน คือแม่ทำให้เรารู้สึกว่า พ่อคืออะไรอะ ทำไมคนอื่นถึงมีพ่อ ไม่เคยคิดอย่างนั้น ไม่เคยคิดเลยว่ามีพ่อกับไม่มีพ่อแล้วมันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย โตมาโดยที่แบบ ไม่มีพ่อ พ่อมีชีวิตอยู่ไหมมีนะคะ แต่ว่า ไม่ไม่เคยมานั่งคิดว่าเอออยากได้พ่ออิจฉาคนอื่นมีพ่ออะไรเงี้ยไม่เคยเลยอะ เพราะว่าการเลี้ยงดูของแม่เนี่ย เขาเป็นเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ เรารักแม่มาก เขาดุเขาด่า โกรธ แต่ก็ยังรักอยู่ดี อืม โกรธเขาให้ไปทำงานเขาให้ทำนั่นทำนี่ เขาก็ <coughs> โมโห โกรธ แบบอยากจะหนีไปไกลๆอะไรเงี้ย ตอนเด็กมันก็พูดไป พอเรามาลองใช้ชีวิตเรารู้ อืม แต่เรื่องการที่แบบโหยหาพ่ออยากมีพ่ออิจฉาคนมีพ่อไม่เคยไม่เคยมี คิดเลยนะคะ ทุกวันนี้พูดคุยกับพ่อ โอ้โหแทบไม่เจอกันเลย อืม เขามีครอบครัวใหม่ อืม ครอบครัวใหม่เขาก็ดี นะ ภรรยาใหม่พ่อ เขาก็ดี ไม่เคยอิจฉาไม่เคยแบบอืมอยากให้พ่อกลับมาหาแม่เลย ไม่เคยมีในหัวเลย ไม่เคยมีในหัวที่จะมาคิดอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เรามีความสุขดีอยู่แล้วอะ แม่นี่เป็น เป็นแม่เป็น คนที่ปรึกษาได้เลยเพราะอยู่กับแม่มาตลอดตั้งแต่ เล็กจนโต เพราะฉะนั้นแม่ก็จะรู้ใจ นี่เขาจะรู้ใจแม่มาก แม่ชอบอะไรแม่ชอบอะไร ซื้อของ บำรุง ไม่ต้องคอยถามแม่เลยว่า แม่ชอบอะไร ซื้อไปก็คือแม่โอเคหมด ก็มีบ่นๆบางทีก็ซื้อมาอะไรเยอะๆแล้วก็ พวกเสื้อผ้า อะไรเงี้ย เราจะรู้สไตล์การแต่งตัวของแม่ว่าแม่ชอบแบบไหน สีประมาณไหน เออ บางทีพ่อแม่บางคนพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงก็อย่าไปน้อยใจเนาะ ไปน้อยใจ อย่าไปอะไร โหยหา อยู่กับสิ่งที่มี อืม พอเราเกิดมา เกิดมาแล้วก็ต่างคนต่างไปอยู่ดี คนมาพูดคุย มันก็กระชุ่มกระชวยใจ <coughs> แต่ไม่คิดเวลาบางคนเนี่ย ไปเจอโดนตบโดนตี ทะเลาะทุกวัน อืม นอกใจหึงหวง มีทำไม ถ้ามีครอบครัวแล้วตบตีครั้งหนึ่ง จบ ไม่ไปต่อ นี่โชคดีมาก ไม่เคยมี ไม่เคยมีผู้ชายตบตีหรือด่าทอว่าร้ายอะไรเลย โชคดีตรงนี้ ใครมีก็ไม่ต้องไปทนหรอกจ้ะ เออ ผู้ชายมัน มันหายาก แต่มันไม่ใช่ว่ามันจะหาไม่ได้เลย หาในประเทศได้หานอกประเทศ เออ ในประเทศมันไม่ดีหานอกประเทศ ถ้ามันมีน้อย ตอนนี้ <coughs> ในประเทศผู้ชายมีน้อย ก็หานอกประเทศ รักตัวเอง อันดับหนึ่ง ถ้ายังไม่มีลูก ถ้ามีลูกแล้วรักลูก สอนลูก แล้วค่อยไปหารักคนอื่น อันนี้จริงที่สุด ตอนเด็กๆ ผู้ใหญ่พูดอะ ไม่ค่อยอยากจะฟัง รักตัวเองให้รักตัวเอง รักตัวเองดีที่สุด อะไรเงี้ย พูดมาก็รำคาญ ไม่ฟัง ตอนโตมาจะรู้ จริงๆ ว่ามันคือความจริง <laughs> เม้ามอยหอยสังนะจ๊ะ เล่าสู่กันฟังเนาะแม่เนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ